คุณเคยเห็นไหม พระสงฆ์ถูกตำรวจใส่กุญแจมือกลางวัด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันท่ามกลางสายตาผู้คนที่ถือมือถือถ่ายวิดีโอเต็มไปหมด แต่แท้จริงแล้ว สิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้คือความลับและความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง คุณจะได้รู้จักความจริงที่ทำให้ทุกคนต้องอึ้งและบทเรียนชีวิตที่จะเปลี่ยนมุมมองคุณไปตลอดกาล อย่าพลาดเพราะเรื่องราวนี้ไม่ได้จบง่ายๆอย่างที่คุณคิด ทุกอย่างเริ่มต้นในเช้าวันหนึ่ง อากาศรอบวัดเย็นสบาย เสียงนกร้องเบาๆท่ามกลางแสงแดดอ่อน หาหะ ผู้คนเดินเข้าออกประตูวัด บางคนกำลังกราบไหว้พระ บางคนกำลังถ่ายรูปกับเจดีย์เก่าแก่ แต่แล้ว เสียงไซเรนของรถตำรวจดังแหวกอากาศเข้ามาอย่างกระทันหัน ผู้คนหันไปมองด้วยความสงสัย รถตำรวจจอดตรงหน้าประตูวัด เจ้าหน้าที่ในชุดเครื่องแบบรีบลงจากรถ ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความเคร่งเครียด พระรูปหนึ่งกำลังเดินออกมาจากศาลา จีวรสีเหลืองสะท้อนกับแสงแดด ใบหน้าของพระสงบและนิ่งเฉย แต่แล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจเดินตรงเข้ามาหา เสียงกระซิบกระซาบเริ่มดังขึ้นทั่วบริเวณ เกิดอะไรขึ้น ทำไมตำรวจมาที่นี่ เขาจะทำอะไรพระกันแน่ ผู้คนเริ่มหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายภาพ เสียงชัตเตอร์และวิดีโอดังขึ้นพร้อมกัน สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่เหตุการณ์ตรงหน้า เจ้าหน้าที่ตำรวจพูดบางอย่างกับพระ เสียงพูดคุยเบาๆที่ไม่สามารถได้ยินชัดเจน พระยืนสงบนิ่งไม่ขยับหนี ทันใดนั้น เจ้าหน้าที่นำกุญแจมือออกมา ผู้คนรอบข้างอ้าปากค้าง ไม่มีใครคาดคิดว่าจะได้เห็นภาพแบบนี้ พระสงฆ์ถูกใส่กุญแจมือต่อหน้าวัด ต่อหน้าผู้คนมากมายที่มาแสวงบุญ ลมเย็นพัดผ่านใบไม้ที่กำลังร่วงหล่น เงาของต้นโพสั่นไหวไปตามแรงลม เสียงกระซิบเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงพูดคุยที่ดังขึ้น บางคนยกมือขึ้นปิดปากด้วยความตกใจ บางคนพยายามถามเจ้าหน้าที่ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่คำตอบยังไม่มา ทุกอย่างเงียบงันไปชั่วขณะ เหลือเพียงเสียงนกร้องอยู่ไกล หาหะ พระรูปนั้นถูกพาเดินผ่านฝูงชน สายตาของเขามองตรงไปข้างหน้า ไม่มีความหวาดกลัว ไม่มีความสับสน มีเพียงความนิ่งเฉยอย่างประหลาด คนในวัดเริ่มเดินตามหลัง บางคนยกมือไหว้ บางคนก้มศีรษะอย่างเคารพ ทุกคนยังสงสัย ทุกคนยังคงรอคำตอบ แสงแดดเริ่มแรงขึ้น เหงื่อเริ่มไหลบนใบหน้าของผู้คน แต่ความเย็นเยือกในใจยังไม่จางหาย ฝูงชนมากขึ้นเรื่อย หาหะ โทรศัพท์มือถือทุกเครื่องยังคงถ่ายภาพ สื่อข่าวเริ่มมาถึงที่เกิดเหตุ เสียงแฟลชและกล้องถ่ายภาพสลับกันดัง เจ้าหน้าที่ตำรวจยังคงพาพระเดินไปอย่างไม่เร่งรีบ เหมือนกับว่าทุกก้าวถูกคิดไว้อย่างดีแล้ว แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า เรื่องราวที่แท้จริงคืออะไร เงาใหญ่ของเมฆดำเริ่มลอยผ่านเหนือวัด ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเทาอ่อน ความสงบของเช้าวันนั้นกำลังถูกกลืนหายไปอย่างช้า หาหะ เสียงลมหายใจของฝูงชนหนักขึ้น ทุกคนยังคงรอฟังคำตอบจากปากของตำรวจ แล้วในวินาทีนั้นเอง เจ้าหน้าที่คนหนึ่งหันมามองฝูงชน สายตาเขาเต็มไปด้วยความกดดัน เขากำลังจะพูดบางอย่างออกมา เขากำลังจะพูดบางอย่างออกมา ทุกคนเงียบกริบ แม้แต่เสียงนกร้องก็เงียบลงทันที เจ้าหน้าที่สูดลมหายใจลึก เสียงของเขาดังก้องท่ามกลางความเงียบ ท่านต้องไปชี้แจงข้อสงสัยในบางเรื่อง น้ำเสียงของเขาสงบนิ่ง แต่เต็มไปด้วยความหนักแน่น คำพูดนั้นทำให้ผู้คนยิ่งสงสัยมากขึ้น ข้อสงสัยอะไร เหตุใดต้องใส่กุญแจมือ พระสงฆ์ยังคงไม่พูดอะไร ท่านเพียงก้มศีรษะเล็กน้อย ดวงตาของท่านสงบนิ่ง บรรยากาศรอบวัดเริ่มอึดอัด เหมือนอากาศหนักขึ้นทุกขณะ เด็กน้อยคนหนึ่งถามแม่เบา หาหะ ทำไมพระต้องโดนจับละแม่ แม่ของเขาไม่ตอบ เพียงแค่มองเหตุการณ์ตรงหน้าด้วยสายตาว่างเปล่า เจ้าหน้าที่เริ่มเคลื่อนขบวน ผู้คนเปิดทางให้พวกเขาเดินผ่าน โทรศัพท์มือถือทุกเครื่องยังคงถ่ายภาพต่อไป แต่ไม่มีใครกล้าขยับตัวเข้าใกล้ เสียงฝีเท้าของเจ้าหน้าที่และพระสงฆ์สะท้อนก้องไปทั่วลานวัด ก้าวแล้วก้าวเล่า แต่ละก้าวเหมือนใช้เวลานานแสนนาน แสงแดดส่องลอดใบไม้เป็นลำแสงสลัว หาหะ ฝุ่นละอองในอากาศลอยฟุ้งขึ้นตามแรงลม ทุกคนยังคงจับจ้องไปที่ภาพตรงหน้า ไม่มีใครพูดอะไรอีก เมื่อถึงรถตำรวจ พระสงฆ์หันกลับมามองวัดอีกครั้ง สายตาของท่านเต็มไปด้วยความสงบและลึกซึ้ง เหมือนต้องการจดจำภาพวัดแห่งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ประตูรถถูกเปิดออก เสียงดังแกรกของกุญแจมือสะท้อนออกมาอีกครั้ง ทันใดนั้นเอง เสียงร้องของหญิงชราคนหนึ่งก็ดังขึ้น ทำไมต้องเป็นท่าน ท่านไม่ได้ทำอะไรผิด เสียงนั้นทำให้ทุกคนสะดุ้งเล็กน้อย แต่เจ้าหน้าที่ไม่ตอบอะไร พวกเขาเพียงแค่พาพระสงฆ์ขึ้นรถอย่างเงียบ หาหะ ประตูรถปิดลงอย่างหนักแน่น เสียงปิดประตูดังสะเทือนใจผู้คนทั้งลานวัด รถตำรวจค่อยๆเคลื่อนตัวออกไปจากวัด เหลือไว้เพียงความเงียบงันและคำถามที่ยังไร้คำตอบ ผู้คนยังคงยืนอยู่ที่เดิม ไม่มีใครเดินออกไป ไม่มีใครพูดอะไรต่อ พวกเขาเพียงแค่มองไปยังถนนที่รถตำรวจหายลับไป เหมือนกับว่าทุกอย่างเพิ่งเกิดขึ้นในฝัน หรือบางทีอาจจะเป็นความจริงที่ยากจะยอมรับ ท้องฟ้าเริ่มปิดคลุมด้วยเมฆหนา แสงแดดที่เคยอบอุ่นเมื่อเช้ากลายเป็นแสงมัวหมอง วัดที่เคยสงบเงียบ กลายเป็นสถานที่แห่งคำถามและความสับสน และในหัวใจของทุกคน มีเพียงคำถามเดียวที่ยังไม่ได้รับคำตอบ แท้จริงแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่แล้ว ในขณะที่ทุกคนยังยืนนิ่งอยู่กับความสงสัยนั้น เสียงโทรศัพท์มือถือของชายคนหนึ่งก็ดังขึ้นกลางความเงียบ เขากดรับสายด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย เสียงจากปลายสายพูดอย่างเร่งรีบ ข่าวมาแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่อย่างที่คิด ชายคนนั้นเบิกตากว้าง ทุกคนรอบข้างเริ่มขยับเข้ามาใกล้ พวกเขาอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริง หาหะ ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้นและพูดเสียงสั่น เขาบอกว่าท่านไม่ได้ถูกจับเพราะความผิดส่วนตัว ฝูงชนเริ่มกระซิบกันอีกครั้ง แล้วเป็นเพราะอะไรล่ะ ทำไมต้องใส่กุญแจมือด้วย ชายคนนั้นสูดหายใจลึกแล้วพูดต่อ ท่านแค่ต้องไปให้ปากคำเกี่ยวกับเรื่องของบุคคลอื่น มีใครบางคนในวัดนี้ที่เกี่ยวข้องกับการฉ้อโกง คำว่า ฉ้อโกง ทำให้บรรยากาศยิ่งหนักอึ้ง สายตาของทุกคนหันมองหน้ากันอย่างไม่แน่ใจ ใครกันแน่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ และทำไมพระสงฆ์ถึงต้องรับเคราะห์แทน ลมเย็นพัดผ่านสนามหญ้าอีกครั้ง เสียงใบไม้สั่นไหวเหมือนจะบอกอะไรบางอย่าง ผู้เฒ่าคนหนึ่งถอนหายใจยาว บางทีความจริงอาจไม่ใช่อย่างที่เราเห็น เด็กๆที่วิ่งเล่นเมื่อเช้าหยุดวิ่งแล้วหันมามองผู้ใหญ่ด้วยความสงสัย แสงแดดที่เคยสว่างไสวกลับถูกเมฆหมอกบดบังจนมืดมัว เสียงกระดิ่งลมที่ห้อยอยู่หน้าศาลา ดังแผ่วเบาเหมือนเสียงเตือนใจ แต่ในเวลานั้น ยังไม่มีใครรู้เลยว่า เรื่องราวข้างหน้าจะพาไปสู่ความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ และวัดแห่งนี้ จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ขณะที่ความเงียบยังปกคลุมทั่วทั้งลานวัด ชายคนหนึ่งในฝูงชนก็ก้าวออกมาข้างหน้า เขาเป็นชายวัยกลางคนใส่เสื้อเชิ้ตสีซีดและมีแววตาไม่มั่นคง เสียงของเขาสั่นเล็กน้อยแต่ชัดเจน ผมผมนี่แหละที่แจ้งตำรวจเอง ผู้คนหันไปมองเขาพร้อมกัน ความตกใจปะทุขึ้นอีกครั้ง อะไรนะ ทำไมต้องแจ้งตำรวจ ชายคนนั้นหลุบตาลงต่ำราวกับแบกรับความรู้สึกหนักอึ้ง ผมสงสัยว่าในวัดนี้มีการยักยอกเงินบริจาค เสียงกระซิบกระซาบแทรกเข้ามาแทบจะทันที บางคนเริ่มพึมพำว่าไม่จริง บางคนเริ่มสงสัยว่ามีใครเบื้องหลังเรื่องนี้หรือไม่ ชายคนนั้นพูดต่อด้วยเสียงที่แน่วแน่ขึ้น แต่ท่านท่านพระอาจารย์ท่านไม่เกี่ยวข้องเลย ท่านแค่เป็นคนเดียวที่รู้ทุกอย่างและพร้อมให้ความร่วมมือ คำพูดนั้นทำให้หลายคนเงียบลง เหมือนถูกกระแทกด้วยความจริงที่ไม่ทันตั้งตัว แสงแดดที่ลอดผ่านกิ่งไม้ส่องกระทบใบหน้าของชายคนนั้น เผยให้เห็นหยดเหงื่อที่ไหลลงข้างแก้มอย่างช้า หาหะ แล้วเขาก็พูดคำหนึ่งออกมา ผมรู้สึกผิดที่ต้องทำให้ท่านต้องเผชิญเรื่องแบบนี้ คำสารภาพนั้นทำให้บรรยากาศรอบตัวเปลี่ยนไปทันที จากความสงสัยเป็นความสับสนและเศร้าใจ หญิงชราคนหนึ่งพูดขึ้นอย่างแผ่วเบา ท่านยอมเสียเกียรติเพื่อปกป้องความจริงหรือ สายตาหลายคู่เริ่มเปลี่ยนจากความไม่เข้าใจเป็นความเคารพ เด็กน้อยที่เคยถามแม่เมื่อครู่มองไปยังถนนที่พระถูกพาตัวไปด้วยสายตาเศร้า ท้องฟ้ายังคงปกคลุมด้วยเมฆหมอก แต่ในใจของบางคน แสงแห่งความจริงเริ่มส่องเข้ามาอย่างช้า หาหะ เสียงกระดิ่งลมยังคงดังแผ่วเบา เหมือนกำลังเตือนใจทุกคนว่า ความจริงต่อให้ถูกปิดบังแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องเปิดเผยออกมา และบางครั้ง คนที่ดูเหมือนผู้ต้องสงสัย อาจเป็นเพียงผู้เสียสละที่กล้ายืนหยัดในความมืด แต่ในขณะที่ผู้คนกำลังครุ่นคิดกับความจริงที่เพิ่งได้ยิน เสียงรถอีกคันก็ดังขึ้นจากทางเข้าวัด รถตำรวจคันใหม่จอดสนิทตรงหน้าลาน เจ้าหน้าที่ชุดใหม่รีบลงจากรถ สีหน้าของพวกเขาเคร่งเครียดยิ่งกว่าเดิม หัวหน้าชุดใหม่ก้าวออกมาพร้อมแฟ้มเอกสารในมือ เขาเดินตรงมาหาชายวัยกลางคนที่เพิ่งสารภาพเมื่อครู่ เสียงของเขาดังชัดเจน เราเพิ่งตรวจสอบข้อมูลใหม่ มีชื่อของคุณอยู่ในเอกสารโอนเงินผิดปกติ ฝูงชนตกใจอีกครั้ง ชายคนนั้นหน้าเปลี่ยนสีทันที เขาสั่นไปทั้งตัว ไม่ไม่ใช่ผม ผมแค่แจ้งความ ผมคิดว่าผมทำถูก หัวหน้าตำรวจเปิดแฟ้มออกมาโชว์หลักฐาน แต่เส้นทางการเงินพาเรามาถึงคุณ และท่านพระอาจารย์ก็ให้ปากคำชัดเจนแล้วว่าท่านแค่พยายามเปิดเผยความจริง บรรยากาศรอบวัดเย็นเยือกทันที เสียงนกเงียบลงอีกครั้ง คนทั้งลานวัดเริ่มมองชายคนนั้นด้วยสายตาเปลี่ยนไป เขาถอยหลังทีละก้าวใบหน้าซีดขาว ผมผมแค่ผมแค่ไม่อยากให้ใครรู้ว่าผม เสียงของเขาขาดหายไปกลางอากาศ ตำรวจเดินเข้ามาใกล้ เชิญคุณไปชี้แจงที่สถานีด้วย ชายคนนั้นทรุดตัวลงนั่งกับพื้นอย่างหมดแรง ในขณะเดียวกัน รถตำรวจคันแรกก็ขับย้อนกลับมาที่วัด ทุกสายตาหันไปมองอีกครั้งด้วยความสงสัย ประตูรถเปิดออกอย่างช้า หาหะ พระอาจารย์ก้าวลงมาอย่างสงบ รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้าของท่าน ท่านเดินตรงมาหาฝูงชนที่ยังคงยืนรอ ไม่มีคำพูดใดๆจากท่าน มีเพียงแววตาที่เต็มไปด้วยความเมตตา เสียงลมพัดผ่านใบโพธิ์อย่างแผ่วเบา บรรยากาศรอบวัดกลับคืนสู่ความสงบอีกครั้ง ผู้คนเริ่มยกมือไหว้ท่านด้วยความเคารพยิ่งกว่าเดิม เพราะในวันนี้ พวกเขาได้เห็นแล้วว่า ความสงบของใจ แข็งแกร่งกว่าความวุ่นวายภายนอก และความจริง ไม่อาจถูกซ่อนไว้ได้ตลอดไป พระอาจารย์หยุดยืนกลางลานวัด สายตาของท่านกวาดมองผู้คนทีละคน แววตาของท่านไม่ใช่ความตำหนิ แต่เป็นความเข้าใจ และให้อภัย ท่านพูดด้วยน้ำเสียงสงบ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้คือบทเรียนของใจ บางครั้งความจริงไม่ต้องการคำอธิบายยาวนาน แต่ต้องการความกล้าที่จะเผชิญหน้า ผู้คนก้มศีรษะลงต่ำ บางคนรู้สึกละอาย บางคนเริ่มน้ำตาคลอเบ้า เสียงลมพัดผ่านยอดเจดีย์อย่างสงบนิ่ง พระอาจารย์เดินช้าๆไปยังศาลาเก่าแก่ สถานที่ที่ท่านปฏิบัติธรรมมาตลอดหลายปี ฝูงชนค่อยๆสลายตัวไปทีละคน แต่ใจของพวกเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เด็กน้อยคนนั้นหันไปถามแม่อีกครั้ง แม่พระอาจารย์ดีหรือไม่ แม่ยิ้มบางๆแล้วลูบศีรษะลูกเบา หาหะ ดีลูกท่านดีเสมอ แสงแดดยามบ่ายสาดลงมาบนลานวัด เหมือนคืนความอบอุ่นให้สถานที่แห่งนี้อีกครั้ง แต่บางคนยังคงยืนอยู่ใต้ร่มโพธิ์ มองไปยังพระอาจารย์ที่นั่งสงบนิ่งในศาลา ความสงสัยในเช้านี้จางหายไป เหลือเพียงความเคารพและความสำนึกในใจ แต่ลึกลงไปในเงามืดของวัด ยังมีคำถามที่ไม่มีใครพูดถึง ใครอีกบ้างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ และความจริงทั้งหมด อาจยังไม่ถูกเปิดเผยจนหมด เสียงกระดิ่งลมดังอีกครั้งอย่างแผ่วเบา เตือนใจทุกคนว่า ความสงบไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว แต่เป็นเพียงการเริ่มต้นใหม่ ของความจริง และความศรัทธา ที่ต้องพิสูจน์ต่อไป หลายวันผ่านไป ข่าวคราวของเหตุการณ์หน้าวัดยังคงถูกพูดถึงในหมู่บ้าน บางคนเล่าให้กันฟังด้วยความตื่นเต้น บางคนเล่าอย่างไม่แน่ใจว่าความจริงเป็นอย่างไร แต่สำหรับพระอาจารย์ ท่านยังคงนั่งสงบอยู่ในศาลาเก่า ทุกเช้าเสียงสวดมนต์ยังคงดังก้องเหมือนเดิม ทุกเย็นควันธูปยังลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างสงบ แต่ในอีกมุมหนึ่งของเมือง การสืบสวนยังคงดำเนินต่อไปอย่างเงียบ หาหะ เจ้าหน้าที่พบหลักฐานใหม่ มีชื่อของคนในวัดอีกสองคน พวกเขาเคยช่วยดูแลเงินบริจาค แต่ไม่มีใครเคยสงสัยในตัวพวกเขา จนกระทั่ง บันทึกการโอนเงินผิดปกติถูกเปิดเผย รายชื่อและจำนวนเงินไม่ตรงกับบัญชีวัด เจ้าหน้าที่เริ่มเรียกสอบสวนทีละคน คำโกหกและความจริงปะปนกันจนแยกไม่ออกในช่วงแรก แต่สุดท้าย หลักฐานก็ชี้ชัดว่า ผู้กระทำผิดตัวจริง ไม่ใช่พระอาจารย์ แต่เป็นบุคคลที่ไม่มีใครคิดถึงมาก่อน ชายผู้ดูแลบัญชีวัดมานานหลายปี ผู้ที่ทุกคนเชื่อใจที่สุด เขาถูกจับกุมอย่างเงียบๆในค่ำวันหนึ่ง ไม่มีเสียงไซเรนไม่มีผู้คนถ่ายวิดีโอ เพราะความจริงครั้งนี้ ไม่ใช่เรื่องของความตื่นเต้น แต่เป็นเรื่องของความผิดหวัง และบทเรียนที่ทุกคนต้องจดจำ เมื่อข่าวการจับกุมถูกประกาศออกมา ชาวบ้านหลายคนเดินกลับไปที่วัดอีกครั้ง พวกเขานั่งเงียบๆหน้าศาลา มองพระอาจารย์ที่ยังคงสงบนิ่ง ไม่มีคำกล่าวโทษ ไม่มีคำตำหนิ มีเพียงความเคารพที่ลึกขึ้นกว่าเดิม แสงแดดยามเช้าอ่อนโยนลง เสียงลมพัดเบาๆผ่านใบโพธิ์ที่ยังคงสั่นไหว พระอาจารย์ยิ้มเล็ก หาหะ และพูดด้วยเสียงแผ่วเบา ความจริงไม่เคยหายไปไหน แค่ต้องใช้เวลาเพื่อให้ทุกคนมองเห็น ผู้คนก้มศีรษะลงพร้อมกัน ในความเงียบที่เต็มไปด้วยความหมาย และที่วัดแห่งนี้ ความสงบ ได้กลับมาอีกครั้ง แม้จะผ่านความสั่นสะเทือนมาแล้วก็ตาม แต่ในใจของทุกคน จะไม่มีวันลืมเหตุการณ์ในวันนั้น วันที่ทุกคนมีโทรศัพท์อยู่ในมือ แต่ไม่มีใครมีความจริงอยู่ในใจ แต่แม้ความสงบจะกลับคืนมา เงาของความสงสัยยังคงหลงเหลืออยู่ในใจบางคน เพราะพวกเขาเริ่มถามตัวเองว่า ในวันที่ความจริงยังไม่ปรากฏ เหตุใดพวกเขาจึงรีบตัดสิน เหตุใดพวกเขาจึงยกโทรศัพท์ขึ้นถ่าย แทนที่จะยกใจขึ้นฟังด้วยความเข้าใจ ในยามค่ำพระอาจารย์นั่งสงบอยู่ใต้ต้นโพ ลมหายใจของท่านสม่ำเสมอ เหมือนคลื่นน้ำที่ไม่หวั่นไหวต่อพายุ เงาใบไม้ไหวตามแรงลมอ่อน หาหะ และเสียงจิ้งหรีดเริ่มขับขานในความมืด ในคืนที่ทุกอย่างดูเงียบงัน ความคิดของผู้คนเริ่มสะท้อนกลับหาตัวเอง มีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามากราบท่าน เขาเป็นคนแรกๆที่ถ่ายวิดีโอในวันนั้น น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความสำนึก ผมขอโทษที่ไม่เชื่อท่านตั้งแต่แรก พระอาจารย์ยิ้มเล็กน้อย ท่านวางมือเบาๆบนบ่าของชายหนุ่ม และพูดด้วยเสียงเรียบง่าย ทุกคนเคยผิดพลาด สิ่งสำคัญคือเราเรียนรู้อะไรจากความผิดนั้น คำพูดนั้นเหมือนปลดล็อกบางอย่างในใจชายหนุ่ม เขาก้มศีรษะต่ำลงกว่าเดิม และนั่งสงบอยู่ข้างท่านอย่างเงียบ หาหะ ในค่ำคืนนั้น ไม่มีแสงแฟลชไม่มีเสียงถ่ายวิดีโอ มีเพียงความสงบและความจริงใจ ที่ค่อยๆเติมเต็มหัวใจของคนที่เคยหลงผิด พระอาจารย์ยังคงสอนด้วยความสงบ ไม่ใช่ด้วยคำตำหนิ แต่ด้วยความเมตตา และตั้งแต่นั้นมา วัดแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ปฏิบัติธรรมอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นสถานที่ ที่ผู้คนเรียนรู้เรื่องความผิดพลาดของตัวเอง เรียนรู้ที่จะมองเห็นความจริงก่อนจะตัดสิน และเรียนรู้ที่จะวางโทรศัพท์ลง เพื่อฟังเสียงหัวใจตัวเองให้ชัดเจนยิ่งขึ้น แสงดาวระยิบระยับเหนือหลังคาศาลาเก่า ลมค่ำพัดพาเสียงกระดิ่งลมให้ดังก้องเบา หาหะ และในความสงบของค่ำคืนนี้ หัวใจของผู้คน ก็เริ่มสงบลงเช่นกัน หลายวันต่อมา ข่าวเรื่องวัดกลับมาเงียบสงบอีกครั้ง ผู้คนไม่ได้พูดถึงความผิดพลาดในวันนั้นด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นอีกต่อไป แต่พูดด้วยน้ำเสียงที่แฝงด้วยความคิด ร้านค้าในหมู่บ้านกลับมาเปิดตามปกติ ผู้คนทักทายกันด้วยรอยยิ้มเล็ก หาหะ และบางครั้งด้วยสายตาที่เรียนรู้ว่า อย่าด่วนตัดสินใครเพียงแค่สิ่งที่เห็น ที่วัด พระอาจารย์ยังคงปฏิบัติธรรมตามเดิม ท่านสอนเด็กๆให้เข้าใจเรื่องศีลธรรม ไม่ใช่แค่จำบทสวด แต่ให้รู้จักใช้หัวใจรับรู้ความถูกผิด ทุกเย็นหลังสวดมนต์ ชาวบ้านบางคนจะนั่งฟังท่านพูดอย่างตั้งใจ ไม่มีใครถ่ายวิดีโออีก ไม่มีใครถือโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อเก็บภาพ มีเพียงความเงียบสงบ และคำพูดที่ชัดเจน อย่าปล่อยให้ความกลัวหรือความโกรธนำทางชีวิต จงให้สติเป็นแสงสว่างในใจ คำพูดของท่านไม่ยาวไม่ซับซ้อน แต่กลับลึกซึ้งกว่าข่าวลือใดๆที่เคยเกิดขึ้น ชายหนุ่มที่เคยถ่ายวิดีโอวันนั้น กลายเป็นผู้ช่วยดูแลกิจกรรมในวัด เขาเริ่มสอนเด็กๆให้รู้จักความอดทนและรับผิดชอบ เขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ในขณะที่ผู้ดูแลบัญชีวัดคนใหม่ ได้รับการแต่งตั้งจากการประชุมของชุมชน ทุกคนมีสิทธิ์ตรวจสอบบัญชีได้อย่างโปร่งใส ความไว้ใจกลับมาอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะไม่มีใครทำผิด แต่เพราะทุกคนเรียนรู้แล้วว่า เมื่อผิดต้องกล้าแก้ไข เมื่อสงสัยต้องกล้าถามอย่างมีสติ และเมื่อศรัทธาต้องมีปัญญานำทาง เสียงระฆังวัดดังขึ้นในยามเช้า แสงอาทิตย์ส่องลอดต้นโพอย่างอ่อนโยน ทุกชีวิตในหมู่บ้านค่อยๆดำเนินไป เงียบสงบ เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหมาย และแม้วันหนึ่งเรื่องราวในวันนั้นจะเลือนหายไปจากความทรงจำของใครบางคน แต่บทเรียนที่พวกเขาได้รับ จะอยู่ในใจเสมอ ในวันหนึ่ง หลายเดือนหลังเหตุการณ์ทุกอย่างสงบลง ท้องฟ้าเหนือวัดกลับมาใสกระจ่าง เสียงเด็กๆหัวเราะเล่นกันในลานวัด ผู้ใหญ่บางคนช่วยกันกวาดใบไม้ ขณะที่พระอาจารย์ยังคงนั่งสงบใต้ต้นโพ แต่แล้ว ชายแปลกหน้าคนหนึ่งก็เดินเข้ามาในวัดอย่างเงียบ หาหะ เขาแต่งกายเรียบง่ายใบหน้าเคร่งขรึม ไม่มีใครรู้จักเขา แต่แววตาของเขาเต็มไปด้วยความลับ เขาหยุดยืนหน้าศาลา มองดูพระอาจารย์ที่กำลังปิดตาสงบจิต สักพักเขาเดินเข้าไปช้า หาหะ พร้อมกับกล่าวเสียงเบา ผมมีเรื่องอยากสารภาพ เสียงนั้นทำให้พระอาจารย์ลืมตาขึ้นอย่างช้า หาหะ ผู้คนที่อยู่ใกล้ๆเริ่มหันมามองด้วยความสงสัย ชายแปลกหน้าก้มศีรษะต่ำ ในวันที่เกิดเรื่องผมเป็นคนหนึ่งที่ส่งข้อมูลผิดๆให้สื่อออนไลน์ ผมต้องการให้เรื่องวัดนี้กลายเป็นข่าวใหญ่เพื่อแลกกับเงินจากยอดวิว คำพูดของเขาทำให้ผู้คนรอบข้างตกตะลึงอีกครั้ง ไม่มีใครคิดว่าเรื่องราวในวันนั้น ยังมีเบื้องหลังซ่อนอยู่อีก พระอาจารย์มองเขาด้วยแววตานิ่งสงบ แล้วพูดช้า หาหะ ความผิดไม่อาจเปลี่ยนแปลงอดีตได้ แต่ความกล้ายอมรับผิดอาจเปลี่ยนอนาคตได้ ชายแปลกหน้าเงยหน้าขึ้นน้ำตาเริ่มคลอเบ้า เขาไม่คาดคิดว่าจะได้รับคำตอบเช่นนี้ พระอาจารย์กล่าวต่ออย่างอ่อนโยน กลับไปแก้ไขในสิ่งที่คุณทำ ใช้ความจริงเยียวยาสิ่งที่คุณทำพลาด ชายแปลกหน้าก้มกราบลงกับพื้นอย่างเต็มใจ เสียงลมเย็นๆพัดผ่านลานวัดอีกครั้ง เหมือนเตือนใจทุกคนว่า ความจริงที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่โลกออนไลน์บอก แต่คือสิ่งที่หัวใจรู้และกล้ายอมรับ และในวันนั้นเอง ข่าวเรื่องวัดเงียบหายไปจากสื่อออนไลน์ แทนที่ด้วยเรื่องราวของการให้อภัย และการเริ่มต้นใหม่ แสงแดดบ่ายคล้อยส่องผ่านต้นโพ เสียงระฆังวัดดังขึ้นอีกครั้ง บอกให้ทุกคนรู้ว่า ทุกวันคือโอกาสใหม่สำหรับการเป็นคนที่ดีกว่าเมื่อวาน ในวันที่แสงแดดอ่อนโยนสาดส่องลงบนลานวัดอีกครั้ง ทุกอย่างกลับคืนสู่ความสงบที่แท้จริง พระอาจารย์ยังคงนั่งสงบใต้ต้นโพใหญ่ เสียงลมพัดเบาๆผ่านใบไม้ ชาวบ้านต่างกลับมาช่วยกันดูแลวัดด้วยใจเต็มเปี่ยม ไม่มีใครถือโทรศัพท์ขึ้นถ่ายเหตุการณ์อีก แต่ทุกคนถือใจเปิดกว้างเพื่อฟังและเข้าใจ บทเรียนครั้งนั้นสอนให้ทุกคนรู้ว่า ความจริงไม่ได้ถูกกำหนดด้วยภาพถ่ายหรือเสียงที่บันทึกไว้ แต่ถูกสร้างขึ้นจากความกล้าเผชิญหน้า ความอดทนและความเมตตาต่อกัน เมื่อใดที่ใจสงบและเปิดกว้าง ความจริงก็จะปรากฏอย่างชัดเจน และที่สำคัญ เราจะเดินหน้าด้วยศรัทธาในความดี และพร้อมให้อภัยกันและกันเสมอ เสียงระฆังวัดดังขึ้นในยามเช้า เป็นเสียงที่บอกว่า แม้เรื่องราวจะผ่านไปแล้ว แต่หัวใจของทุกคน จะยังคงสงบและเข้มแข็งต่อไป ในวัดแห่งนี้ ที่ซึ่งความจริงและความสงบ จะคงอยู่ตลอดกาล